ครับสวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้ผมจะเอาเลื่อยโซ่อีกหนึ่งรุ่นของ Milwaukee เป็นรุ่น M18 เป็นเลื่อยขนาดพกพาไว้เลื่อยกิ่งไม้ตามสวนบางคนลูกค้าผมที่ขึ้นไปตัดกิ่งเงาะกิ่งทุเรียนกิ่งมะม่วงผลไม้ต่างๆเลื่อยโซ่ตัวนี้ของ Milwaukee ก็จะเป็นแบรนด์สินค้าของอเมริกาเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับในวงการช่างว่าเป็นเครื่องมือที่คุณภาพสูง ที่ผมต้องบอกว่าได้รับการยอมรับในวงการช่างเหตุผลว่าช่างเนี่ย เขาจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีตัวนี้ผมบอกได้เลยเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยวัสดุที่ให้มานะครับ ยางที่มือจับถ้าท่านสังเกตเนี่ยมันจะเป็นยางหนึบๆผมมองว่าเอ้ยมันหนึบดีเวลาเราใช้งานมันรู้สึกกระชับมือแล้วก็อุปกรณ์ตั้งโซ่บล็อกในการไขน็อตตั้งโซ่ ปากแบนในการตั้งโซ่ ให้มาด้วยกระทัดรัดแล้วก็เขาเรียกออกแบบให้สามารถล็อกได้ดีแล้วไม่ทำให้หายพูดง่ายๆบางทีเรามีเลื่อยกับอุปกรณ์ตั้งโซ่ตั้งบาร์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่คู่กันท่านผู้ชมบางที ท่านกำลังขึ้นอยู่บนต้นไม้แล้วปรากฏว่าโซ่มันหย่อนเงี้ยโอ้โหต้องลงมาเอาเนี่ยมันเสียเวลาอย่างเงี้ยมันจะล็อกติดเลยบาร์โซ่รุ่นนี้จะเป็นบาร์รุ่น8นิ้วแล้วก็โซ่ที่ให้มาเป็นโซ่ของโอเลกอน โอเลกอนเนี่ยถ้าในวงการเลื่อยเนี่ยจะยอมรับกันเลยว่าเป็นโซ่ที่คุณภาพสูงด้านข้างนี้ฝาตัวนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นเพื่อหล่อลื่นโซ่พวกนี้จะฉีดตามรอบของมอเตอร์ไปลดความร้อนด้วยลูกค้ามือใหม่ชอบถามผมว่าเวลาซื้อโซ่ซื้อเลื่อยมาเนี่ยต้องใช้น้ำมันเบอร์ไหนผมบอกเบอร์ไหนก็ได้จะเบอร์40เบอร์50หรือว่าเบอร์20เบอร์ไหนก็ได้ขอให้มันสามารถลดความร้อนได้ลื่นได้ยี่ห้อก็ไม่เกี่ยงขอให้หล่อลื่นได้แต่ว่าผมแนะนำถ้าเกิดว่าเราซื้อของสินค้าคุณภาพขนาดนี้ก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นให้ดีๆของเราซื้อมาราคา ต้องยอมรับว่าสูงเราจะได้อยู่กับเรานานๆ Milwaukee ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นสินค้าที่สำหรับผู้ใช้งานจริงก็จะมีดีไซน์ในการออกแบบบางทีขึ้นบนที่สูงนะบางคนเขาก็ยังมีที่เกี่ยวตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless มอเตอร์ brushless เนี่ยคุณภาพมันก็จะสูงกว่ามอเตอร์แปรงถ่านและที่สำคัญมากๆ Milwaukee มีระบบฟิวส์ระบบฟิวส์หมายถึงว่าระบบที่เชื่อมโยงระหว่างแบตเตอรี่มอเตอร์ต่างๆเพื่อให้การทำงานของระบบแผงวงจรต่างๆมันสัมพันธ์กันบางทีร้อนจัดเงี้ยระบบเขาก็จะตัดตัวเองป้องกันการเสียหายของแผงวงจรของแบตเตอรี่และของมอเตอร์ระบบผมบอกในท้องตลาดน้อยแบรนด์มากที่จะมีระบบนี้ส่วนท่านไปดูของจีนจะไม่มีอย่างแบตเตอรี่ก็จะใช้ได้ตัว M18 ใช้ได้ทั้ง 5 แอมป์ 8 แอมป์ และ 12 แอมป์ คือขนาดที่แตกต่างก็คือความจุของแบตเตอรี่ถ้าท่านใช้ตัว 12 แอมป์ ตัวนี้จะใช้ได้ 360 นาทีแต่ผมมองว่า แบตเตอรี่พอเป็นก้อนใหญ่น้ำหนักมันก็มาก บางทีเราขึ้นที่สูงนะ แล้วเลื่อยเป็นเลื่อยแบบเขาเรียกมือถืออย่างเงี้ย ผมแนะนำไม่ 5 ก็ 8 แอมป์ 5 แอมป์นี้ก็ใช้ได้ 150 นาที แบตเตอรี่ Milwaukee อย่างที่ผมเคยได้พูดไว้หลาย ๆ คลิปคือ แบตเตอรี่สิ่งที่เราต้องดูแลรักษาคือ อย่าให้มันตก อย่าให้มีความชื้นสูง แล้วก็ความร้อน Milwaukee เนี่ยได้ให้ยางกันกระแทก แล้วภายในเนี่ยในก้อนแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะกุป้องกันการกระทบกระเทือนกระแทกมาอย่างดี เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ในก้อนแบตเตอรี่เนี่ยครับก็จะมีเขาเรียกว่ารางเพื่อระบายน้ำออก2รูนี้ ส่วนความร้อนเนี่ยท่านก็ลองดูเอาว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือ เวลาเราชาร์จเราไม่ควรชาร์จทิ้งไว้เลย อย่างแท่นชาร์จของเขาเนี่ยมันก็จะมีแท่นชาร์จธรรมดาก็ราคาอยู่ที่ 1,888 บาท ส่วนแท่นชาร์จเร็วตัวนี้ Rapid Charge นี่ก็จะอยู่ที่ 2,488 บาท เวลาเราชาร์จเราก็เสียบเข้าไป ส่วนอุปกรณ์ไม่ว่าแท่นชาร์จเนี่ยท่านสามารถเลือกซื้อได้เลย เพราะว่าสินค้าของ Milwaukee เนี่ยเขาจะขายแยกชิ้นกันมา เหตุผลเพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยเขามีแบตอยู่แล้ว เขาก็ซื้อเฉพาะตัวเปล่า ตัวเปล่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 9,988 บาท การเสียบชาร์จก็ไม่มีอะไรมาก เสียบลงไปธรรมดาแค่นี้เลยครับ แล้วถ้าแบตมันไม่เต็มไฟมันจะขึ้นสีแดง ถ้าเต็มมันจะขึ้นสีเขียว แค่นี้เลยครับผม ที่ตัวแบตเนี่ยก็สามารถเช็คไฟได้ ตอนนี้ก็มี 4 ขีด ใช้ได้จริงๆก็ร่วม 2 ชั่วโมงครับท่านผู้ชม อ่ะ ป่ะเดี๋ยวตามผมไปดูประสิทธิภาพตัว เลื่อยของ Milwaukee รุ่นบาร์8 นิ้วกันนะครับ แล้วก็ระบบ เลื่อยตัวนี้ก็จะเป็นระบบมอเตอร์ brushless เป็นระบบฟิวส์ก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าประสานระหว่างมอเตอร์แผงวงจรแล้วก็แบตเตอรี่ให้ทำงานสัมพันธ์กันได้ดี บางทีถ้าใช้งานร้อนเกินไป ระบบก็จะช่วยปกป้องตัวสินค้าตัวมอเตอร์ ตัวแบตให้มันไม่เสียหายไม่พัง ก็จะเป็นความชาญฉลาดของการคิดค้นของ Milwaukee ด้านข้างท่านจะสังเกตว่ามันจะมีเหล็กเป็นตัวจิกไม้ด้วย โอเค แล้วก็ด้านบนมันจะมีตัวประคองด้วย โอ้โห สะใจมาก นะ ตัวเนี้ยเวลาท่านเลื่อยท่านก็จิกได้ จิกได้ ระบบมอเตอร์ brushless ของ Milwaukee ปัจจุบันเนี่ยผมส่วนตัวผมนะ ในวงการเลื่อยแบตเตอรี่นะผมถือว่าเขาทำมาได้ perfect ที่สุดแล้ว เหมาะสำหรับชาวสวนมืออาชีพ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อสินค้า 1 ชิ้น แล้วเขาเรียกว่าไม่โดนหลอกลวงเหมือนของจีน ใช้กันยาวๆ ใช้กันนานๆ Milwaukee ตัวนี้สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าเลื่อย Milwaukee รุ่นบาร์ 8 นิ้ว ตัวนี้เป็นเลื่อยมือถือตัวนี้ ติดต่อผมหนุ่ม 168 เทวกุลเข้ามาได้ทาง 168 เทวกุลของผมก็พยายามสรรหาสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มารีวิวมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องชาวสวนชาวไร่ได้ดูกันว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการการเกษตรของประเทศไทยมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมใหม่บ้าง เราก็จะพยายามแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ